มาแนะนำการใช้งานเครื่องตรวจน้ำตาล Yuwell รุ่น 660 นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแกะกล่องกันเลยค่ะ จะมีตัว set box แบบนี้มาให้ค่ะ แล้วก็มีคู่มือค่ะ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จะมีตัวใบรับประกันนะคะ ให้ลูกค้าลงทะเบียนรับประกันออนไลน์ด้วยนะคะ ตัวเครื่องตรวจน้ำตาล Yuwell จะรับประกันตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ เซตอุปกรณ์ของเครื่องตรวจน้ำตาล Yuwell นะคะ ว่ามีอะไรมาให้บ้างค่ะ เปิดขึ้นมาเราจะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ตัวเครื่องค่ะ เราจะมีตัวเครื่องมาโดยใช้ถ่าน 3A 2 ก้อนค่ะ เป็นถ่านชนิด alkaline ค่ะ ถ้าถ่านหมดแนะนำให้ซื้อแบบ alkaline มาเปลี่ยนเท่านั้นนะคะ ปากกา lancet ค่ะ ตัวปากกานะคะ เราจะปรับระดับความลึกนะคะ ได้ถึง 5 ระดับค่ะ ก็ปรับที่ตรงปลายปากกาได้เลยค่ะ ตัวเข็มนะคะ เราจะมีเข็มนะมาให้ในเซตค่ะ อยู่ที่ 10 ชิ้นค่ะ ตัวแผ่นค่ะ แผ่นเราก็จะมีมาให้ 10 ชิ้นเหมือนกัน ตัวขวดน้ำยา Control Solution นะคะ เอาไว้สำหรับ calibrate เครื่องค่ะ ต่อไปนะคะจะแนะนำเรื่องการตั้งค่าการใช้งานค่ะ อันดับแรกนะคะ เมื่อเราเปิดเครื่องมา เครื่องจะให้เราตั้งค่าวันเดือนปีและเวลาก่อนค่ะ ซึ่งจะขึ้นมาในลักษณะหน้าจอนี้นะคะ ให้เรากดที่ลูกศรด้านบนนะคะ กดวนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอคริสตศักราชที่เราต้องการค่ะสำหรับปีนี้นะคะจะเป็นปี 2025 เราก็กดมาที่ 25 ค่ะ แล้วก็กด Enter ด้านล่างค่ะ ที่เป็นลูกศรด้านล่างค่ะ เพื่อ confirm ต่อไปนะคะจะเป็นเดือนค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนหนึ่งนะคะ เราก็กดด้านบนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กดวนไปจนกว่าจะเจอเดือนหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเรากด confirm ด้านล่างค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นวันที่ค่ะ ให้เรากดวนไปจนกว่าจะเจอวันที่ปัจจุบันค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 22 มกรานะคะ แล้วก็กดไปที่เลข 22 ค่ะ ก็กด confirm ด้านล่างที่ลูกศรด้านล่างค่ะ ก็จะขยับหน่วยไปเป็นเวลาค่ะ เมื่อเราได้เวลาปัจจุบันเราก็กด enter ค่ะ แล้วก็เป็นนาทีค่ะ แล้วก็กด enter ถ้ามันตรงกับปัจจุบันแล้วนะคะ ตัวนี้จะสามารถเปลี่ยนหน่วยได้นะคะ เปลี่ยนเป็นหน่วยมิลลิกรัมหรือมิลลิโมลได้ค่ะ ให้เรากดที่ลูกศรด้านบนค่ะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นมิลลิโมล ถ้าเราใช้มิลลิกรัมนะคะ เราก็กดจนกว่าจะเจอมิลลิกรัมค่ะ เสร็จแล้วเรากด confirm ด้านล่าง ก็เป็นการตั้งค่าเรียบร้อยค่ะ ไปนะคะจะสาธิตการใช้งานค่ะ โดยการเจาะปลายนิ้วค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเตรียมเข็มก่อนค่ะ โดยที่วิธีการแกะตัวปากกานะคะ ให้จับตรงปลายสีเทาค่ะ แล้วก็ด้ามนะคะ บิดไปคนละทางให้มีเสียงดังแกรกนะคะ แล้วก็เปิดขึ้นมา จากนั้นนำตัวเข็ม lancet นะคะ ยัดเข้าไปจนแน่นเลยค่ะ แล้วบิดตรงปลายเข็มนะคะ ให้หลุดออกจากกัน แนะนำว่าตัวนี้อย่าเพิ่งทิ้งค่ะ จากนั้นค่ะ ให้เราสังเกตตัวด้ามปากกานะคะ ด้ามที่เป็นจุดที่ยิงนะคะ จะต้องอยู่ตรงข้ามกับตัวเลข สังเกตว่าให้มันเข้ามาให้ตรงก่อน แล้วก็บิดเพื่อหาล็อก จากนั้นบิดมาให้ตรงกันค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการใส่ปากกาที่แน่นนะคะ เมื่อเราเตรียมเข็มประกอบเข็มพร้อมใช้งานนะคะ เราก็จะมาเลือกเลเวลสำหรับการยิงค่ะ โดยที่ถ้านิ้วบางนะคะ ให้เริ่มที่ 1 หรือ 2 ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นนิ้วหนาๆนะคะ แนะนำให้อยู่ที่ 3-4 ค่ะ ขึ้นอยู่กับความหนาของนิ้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะมาเตรียมแผ่นค่ะ ตัวแผ่นนะคะ เราจะเสียบเข้าไปที่ตัวเครื่อง โดยตัวเครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติค่ะ โดยที่การขึ้นโค้ด 521 จะเป็นโค้ดของตัวแผ่นค่ะ เมื่อเราสังเกตที่หน้าจอนะคะ เราจะเห็นตัวหยดเลือดนะคะ มันกระพริบแปลว่าพร้อมสำหรับการหยดเลือดค่ะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะ memory ว่ามันเป็นค่าน้ำตาลก่อนหรือหลังอาหาร ให้เราเปลี่ยนโหมดได้ โดยที่กดที่ด้านล่างค่ะ ลูกศรด้านล่างนะคะ กด 1 ครั้งค่ะ เราจะเห็นจานช้อนส้อมนะคะ คู่กัน กดอีกครั้งหนึ่งเป็นช้อนส้อมนะคะไขว้กัน กดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็จะเห็นตัวขวดน้ำยา อันนี้จะเป็นโหมดสำหรับการ calibrate เครื่อง เดี๋ยวจะสอนในภายหลังค่ะ เราก็ปรับเป็นโหมดปกตินะคะ ในขั้นตอนของการเจาะเลือดนะคะ เราก็จะแนะนำให้พยายามบีบเลือดไปที่ปลายนิ้วให้ได้มากที่สุดนะคะ ในการเจาะนะคะ เราก็ใช้ตัวปากกานะคะ แนบไปที่ปลายนิ้วให้แน่นๆค่ะ ด้านข้างนิ้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ใช้ตัวปากกายิงเข้าไปค่ะ ตัวเลือดหยดแรกเราจะไม่ใช้นะคะ เราจะแนะนำให้ใช้เลือดหยดที่ 2 นะคะ เครื่องตรวจน้ำตาลเราจะใช้เลือดอยู่ประมาณ 0.8 ไมโครลิตรนะคะ แล้วก็เอาเลือดไปไว้ที่ตรงปลายแผ่นค่ะ ค่ะ ตัวเครื่องก็จะอ่านค่าน้ำตาลภายใน 5 วินาทีค่ะ ตัวค่าน้ำตาลที่ได้นะคะ ก็จะบันทึกในตัวเครื่องค่ะ ตัวเครื่องเราจะมี memory บันทึกค่าน้ำตาลได้ถึงสูงสุด 500 ค่าค่ะ จากนั้นนะคะ วิธีการทิ้งแผ่นนะคะ แนะนำให้สไลด์ตัวด้านข้างนะคะ ทิ้งในถังขยะติดเชื้อค่ะวิธีการทิ้งตัวเข็มที่อยู่ในปากกานะคะ ให้เราบิดตัวปากกาออกมาค่ะ จากนั้นตัวปลายเข็มที่เรายังไม่ได้ทิ้งไว้นะคะ ให้เราจิ้มเข้าไปค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการลบคมเข็มนะคะ